สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมมาจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง มาบอกหลายอย่าห่างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันเลขเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางเด่นบนแบบ2ตัวว่าซั่นพี่น้องเด่นบนแบบ2ตัว แนวทางของ อาจารย์มังกรเมลัยเนาะงวดที่แล้วเด่น5กับ8หามาหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เราบอกว่าเด่น4กับ7 4กับ7มาตัวใดตัวหนึ่งอันนี้คือมาได้ทุกหลักเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอัศวินเหล็กแนวทางของตีหน่อยเนาะ มาได้บนรางอัศวินเหล็กเพิ่นมาได้บนรางเด้อพี่น้องหาก็6มาตัวว่าซั่น มักตัวใดพิจารณานำเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง วิ่งบนของเอ็ดโกเนาะค่ะ3ตัวเดียวเขียนๆว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของ เพิ่นมีแนวทาง24ชุดพี่น้องค่ะ ชุดลางของ SK13 เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักแนวทาง SK13 แคปหน้าจอเลยพี่น้องแกไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะ มีแต้มร่วมลาง10ล่างหน่วยล่างเนาะค่ะ เด่นแต้มร่วมลางรอมพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางของ SK13 เพิ่นน่าจะเน้น65 67และ69เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเน้นแก้วเด้เน้นแก้วบอกว่าเน้น10ล่าง9870มาตัวใดตัวหนึ่งเน้น10ล่างเน้นแก้วเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหน่วยข้างเทิงหน่วยข้างเทิงเป็นแนวทางของแอดสมเนาะ งวดที่แล้วหน่วยเทิงเข่า4เนาะจ้ะงวดนี้6 7 8 9 0 1เนาะค่ะอันนี้คือหน่วยบนแอดสมเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของละออนเหนือ ละออนเหนือไห่มากงวดที่แล้วล่างเข้า89งวดนี้เพิ่นบอกว่า23เอ้ย25 26 55 56มักตัวใดพี่น้อง เลขมาแรงเลขข้างล่างผู้ใดมักจวดจวด23พี่น้องเข้าเจ้าว่ามา ยายไผไปเห็นของเข้าเจ้ามาพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางของ แต้ม10หน่วยล่างเนาะค่ะ5 6 7 8งวดที่แล้วเข้าแต้ม7ว่าซั่นงวดนี้5 6 7 8แต้ม2ตัวล่างพี่น้องแคปหน้าจอ2ตัวได้เลยนะคะแนวทางของแอดยกคุดเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางบ้าคือตัวหนังสือหน่อยเถอะพี่น้องเอามาเบิ่งอะค่ะ สรุปบน297ว่าสั่นแล้วก็97กัน197ว่าสั่นมีซ้ำนี่พี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง110หน่วยบนแนวทางของ KE 890มาได้ทุกหลักเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดลิขิตนะคะเนาะแอดลิขิตแล้วไหมาเราบอกว่าลูด1กับ2เนาะจ้ะ ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยพี่น้องมีอยู่ที่6มีถ้าเป็น1ก็สิเป็น15 16 17 18 25 26 27และ28เด่น1กับ2แนวทางของแอดลิขิตเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้บ้านไผ่เมียงพลวสันพี่น้อง24 25 34 35 64 65 74และ75บ้านไผ่เมืองพลเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหน่วยลางโตเดียวแขนหาหลัก10มาพี่น้องเอามาจวดใส่เก่าว่าสันเนาะค่ะดีนะบ่ติดดับยายไผ่เนาะแต่ว่าดับยายไผ่งวดนี้ไม่มั่นใจเพราะว่างวดนี้เป็นงวดนี้แหละที่ดับหลุด ปีที่แล้วเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะ เด่นบนผ่าน2แก้วพี่น้องคะเด่นบนอยู่ที่7 7อีหยังดีเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10ล่าง10ล่างเพิ่นให้มาเบิ่งค่ะอาจารย์มังกรเมลัยเนาะ เพิ่นน่าสิเด่นเน้นอีหยังนี่พี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเข้า8กับ9เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น4กับ9ว่าสั่นพี่น้องเด่น4กับ9เนาะจ้ะอาจารย์มังกรเมลัยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเจ้าสัวเด่นบนเจ้าสัวงวดที่แล้วผ่านได้พี่น้องมาหลักร้อยเนาะจ้ะ งวดนี้8907เอามีแต่ตัวดังๆเก่ามาแห้ง อย่าลืมเด้อว่าถ้าเลขมาแห้งมางวดที่แล้ว4มาแรงมาเนาะจ้ะเนาะงวดนี้เก่ามาแห้ง 97 มาแฮงมาก 2 ตัว 97 งวดที่แล้ว 45 เอ้ย 46 กับ 42 บ่พี่น้อง มา 44 เนาะ งวดนี้ 97 มาแฮง 97 ตัวเดียวแขนๆ เลย มาเบิ่งว่าตัวใดจะมาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขกำลังวัน วันพุธว่าซั่น แนวทางของ นขก หรือว่าน้องเฟเนาะค่ะ 459 มาโตว่าซั่น งวดก่อน 569 569 มา 5 บน 9 ล่างเนาะค่ะ สำหรับแนวทาง นขก หรือว่าน้องเฟเนาะพี่น้องเนาะ มักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอนำเพิ่นให้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอัน คนโคราชเด้อพี่น้องนี่ คนโคราช เอ้ย ไม่ใช่ แอดมะยมแดงนำโชคนี่หว่า แอดมะยมแดงเพิ่นมีชื่อเพิ่นเนาะ ตรงชื่อคล้ายกันเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเด่นดู เด่น 4 บนว่าซั่น เพิ่นบอกว่างวดนี้เด่น 9 บน ปัญหาคือสิเอาอีหยังมาจับคู่ว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะ เอาผู้ใดมักแนวทางเด่นบนตัวเดียว แอดมะยมแดงแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมดีบุตรงามว่าซั่น เด่น 918 18 ข้างล่าง 39 ว่าซั่นพี่น้อง มากระจวดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเฉลิมพลลำพูนว่าซั่น ข้างเทิงแล่น 2 ข้างล่าง 58 ว่าซั่น นั่นเห็นบ่ เขาเจ้าก็เลขเด่นมาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเจ้าจ๋อเด่นบนทุกหลักเจ้าจ๋อ งวดที่แล้วเข้า 4 เนาะค่ะ 42 งวดนี้เพิ่นบอกว่า 8 กับ 6 มาโต ตัวใดจะมาว่าซั่น เอาพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ของแอด KE คือกัน งวดที่แล้ว 4 กับ 3 งวดนี้ 8 กับ 7 ตัวใดจะมาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ ยายไพว่าจะเอาเดแนวทางเด็กยายไพลงมื้อนี้บ่ทันได้ว่างเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคืนนี้จะทำให้เนาะค่ะ มื้ออื่นเช้าจะลงให้เป็นอยู่ในคลิปแรกเลยเนาะพี่น้องเนาะ เลขมาบน 100% อาจารย์กรมเนาะจ้ะ 567 มาตัว แต่ว่าเป็นแนวทางเทิงเด้อพี่น้อง แนวทางล่างยังบ่ทันลงเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรเนี่ยของอาจารย์ท่านเนี่ย ยายไพบอกว่าเข้าดีมาก เข้าดีจริงๆ แนวทางเด่นบนของลุงศรี สป. เนาะ งวดที่แล้ว 4 เนาะค่ะ งวดนี้ 9 9 สิมาอีหลีแหละพี่น้อง แต่ว่าเป็นแนวทางเทิงเด้อ บ่แม่นแนวทางล่างเนาะค่ะ แนวทางเทิงของลุงศรี สป. เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าวิ่งรูด 9 กับ 0 เนาะจ้ะ สองตัว 98 99 86 08 09 และ 96 908 909 และ 989 เนาะจ้ะ ว่ากับพิจารณานำเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อาจารย์เต๋าบอกว่าเด่นบน 9 ว่าซั่น 97 497 499 เน้น97กับ99ว่าซั่นพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางหนุ่มสุพรรณผู้ใดมานำเพิ่นแน่พี่น้องงวดที่แล้ว คันแม่นจับมัดได้หาได้3โตเลยเนาะพี่น้องเข้า44เนาะจ้ะงวดนี้เด่น9กับ0 96 97 98 06 07 08มักกระจวดสำหรับแนวทางหนุ่มสุพรรณเนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า